อ้าว สวัสดีค่ะนี่
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้น
วันนี้น้องไอเดียจะมาทำปีโป้
เปิด
ฝา
ฝาปีโป้
เปิดฝาปีโป้
ด้วย
ด้วย
ด้วยอะไร
ด้วยตะเกียบ
ตะเกียบที่ไหนล่ะคลิปนี้ผมไปดูที่ไหนมาในคลิปใช่ไหม
<laughs> ใช
ว่ามัน่ทำได้หรือเปล่ามันมันง่ายจริงๆเนาะ ไอเดียทำนี่ทำได้ไหม ทำยังไง นี่ขนาดน้อยเดียยังทำได้อ้าว
เอา ฝามัน
อ่ะ
บี้นะ
งั้นพ่อจับให้นี่
เนี่ยเหรอ
ใช่ หมุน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  ได้ไหม หนีบแน่นๆเอ้ยหมุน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 
<laughs> ทำได้แม่หนูทำได้นี่
โอ้เก่งมาก
ใครเคยทำบ้าง
ใครเคยทำบ้าง
กดหนึ่งมา
กดหนึ่งมา ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
เอ๊ะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
ใครอยากให้น้องไอเดียทำอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ
คอมเมนต์มาได้นะคะ
บ๊ายบายค่ะวันนี้
บ๊ายบายค่ะวันนี้เดี๋ยวน้องไอเดียจะไปแต่งตัวอาบน้ำแล้วก็ ไปทำงานกันนะคะ
นอน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวยังไม่ได้กินปีโป้เลย นะอืม ยั่วยั่วจ้า
อร่อย
ยั่วยั่วจ้า
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานค่ะทุกคน บ๊ายบาย